ได้ติดตามข่าวเพื่อนคุณบ้าง
อะไรอะข่าวอะไรอะ
เรื่องอะไร
เรื่องนี้แหละ มีความรัก เอออาเมด้าคือยังไงคุณบอยคือยังไง
ไม่มีผมถามเขาแล้วเหมือนกัน <laughs> อยากรู้เหมือนกัน
อันนี้ยังไม่รู้
ความจริงก็คือผมเห็นเขาไปกินข้าวด้วยกันบ่อย แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไปกันสองคน
อ๋อ
ไปกับคุณดิวไปกับพี่เชอรี่ไปด้วยกันเป็นก๊วนกินข้าวด้วยกันเห็นไปด้วยกันบ่อย
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่เป็นกวนกินข้าวเดียวกัน
ก็แบบสังเกตเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ใกล้ใครไม่ค่อยได้ก็จะแบบสปาร์ค
ไม่เวลาผมอยู่ใกล้ใครผมจะชอบถูกเป็นข่าว
ก็จะเป็นข่าวเพราะว่าเราเป็นแบบชายโสดใช่ไหมเราแบบโสดแบบว่า
อ่า เออ คือผมแบบว่าผมเข้าได้กับทุกคนไง
ถูกต้อง
แล้วก็เลยแบบมันก็เสี่ยงต่อการเป็นข่าว
ถึงจะเข้าไม่ได้แล้วก็พยายามจะเข้าแหละใช่ไหม ไม่ได้แต่ว่าคือผมก็ถามแล้วคุณเกตว่าแบบยังไงเนี่ยคุณอแมนด้าเพราะผมก็เห็นข่าวด้วยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นน้องจริงๆเป็นน้องจริงๆครับ
ใช่ใช่เป็นน้องจริงน้องจริงครับ
คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม
เชื่อเพราะว่าคนนี้นี่
เขาไม่โกหกอยู่แล้ว
สำหรับ ต่อให้เขาจะโกหกใครก็ตามแต่เขาไม่โกหกผม
เออทำไมมั่นใจขนาดนั้น
<laughs> เอามันเป็นเรื่องจริง
ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ว่า
เฮ้ย มึงมั่นใจในเพื่อนดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าเกสจะแบบไม่เคยโกหกเอาเลยเอาอย่างนี้แต่ว่า
<laughs>
ถ้าเรื่องนี้ส่วนใหญ่เกสจะคุยกับผมครับ
อ่า เฮ้ยคุณสัมภาษณ์สัมภาษณ์บอยไปเลยดีกว่าแก
สัมภาษณ์คุณด้วยไหม
ผมว่าคุณเกสนี่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งแค่ว่าเป็นแบบว่า จริตเข้ากับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ครับถูก
คุณนี้เข้าไหมคุณนี้เข้าไหม
อะไรนะฮะ
คุณนี้เข้าไหมจริตเข้าเขาเข้าพี่เจ
ก็น้องก็น่ารักครับแต่ว่า ไม่ ไอ้บอย แต่ว่าไม่ได้จีบจริงๆใช่เป็นพี่น้องกันพี่น้องกันจริง
ไม่ได้จีบไม่จีบอันนี้จริงเขายืนยันกับผมแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าเขาจีบเขาจะบอกผม
ใช่แต่ว่าตอนอะไรที่กูบอกมึงอ่ะมึงก็ไม่ต้องบอกพี่ๆเขาก็ได้
ไม่บอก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 
<laughs> รู้แล้วทำไมเขาให้มึงกูสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ด้วยกัน
ไม่ ความจริงก็คือไม่ได้เชียร์เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาแบบมีแบบจีบอะไรกัน
ครับ พูดไปว่าแล้วแต่เขาก็แล้วแต่เพื่อน
ความจริงก็แล้วแต่เพื่อนจริงๆใช่
เออ
แล้วห่วงเพื่อนนั้นไหมถึงวัยขนาดนี้เลยครับห่วงเพื่อนมันไหม
ไม่เคยห่วงอยู่แล้วก็ผลักดันนะเขาจะมีแบบแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็สนับสนุนความคิดของเพื่อนแหละ
สนับสนุน ใช่สนับสนุนตลอด
เคารพการตัดสินใจเพื่อน
ผมอะแบบเพื่อนพูดอะไรอะผมแบบไม่เคยมีข้อสงสัยแคลงใจกับตัวเพื่อนเพื่อนพูดอะไรผมเชื่อหมดแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะแบบถามแค่คำเดียวใครตั้งกล้องให้มึงวะที่บ้านอะ
ใช่ ใช่ก็ ไม่ผมเป็นคนตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเองบ่อย
ใครถ่าย อ๋อ
เพราะบางทีแบบว่าเรามีของเล่นที่ต้องรีวิวหรืออะไรเงี้ย
แต่ว่าขยันนะขยันเปลี่ยนมุมนะขยันเปลี่ยนมุม
อ้าวมันจะได้หลากหลายไงเพราะว่ามันเดิมมันดูแบบถ้าเกิดว่าคนจับได้ว่าเอ้ยตั้งกล้องมันง่ายมันก็ต้องมีแบบมุมเสยๆมึง
อ๋อ เวลาซักผ้าเงี้ยซักผ้ามีใคร
เอ้ยซักผ้านี่ผมมีมุมใหม่เอาโทรศัพท์เข้าไปในเครื่องซักผ้าก็มี มันแบบมันต้อง create ไง
แล้วที่เราเลี้ยงแมวนี่เพราะว่าเราอยากจะแบบว่าเชิญชวนใครมาดูแมวไหม
อ่ะถ้าจะเกิดจะเอาประเด็นนั้นก็อย่างนั้นก็ได้
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงแมว
เออ
เพราะความรัก
ขาตั้งกล้องสวยไหมคะ
มีหลายขนาดเลยครับ พูดถึงขาตั้งกล้องจริงๆ เพราะมันมีขาตั้งกล้องแบบมีไซส์เล็กไง ใช่ไหมแล้วก็มีแบบอันยาวๆที่เราสามารถเวลา เพราะว่าบางครั้งเวลาเราต้องอัดคลิปส่งงานเงี้ยฮะ
ใช่
แล้วเราแบบเฮ้ยเรานั่งพูดมันก็ไม่เรียบร้อย ก็ยืนแล้วก็แบบมีขาตั้งกล้องที่ยาวขึ้นมา
ใช่ อันนี้ก็เป็นมีมใหม่แบบว่ามันหมดยุคแล้วแบบมาดูแมวที่บ้านห้องเราไหมอะไรเงี้ย มาดูขาตั้งกล้องที่บ้านเราไหม
มาเป็นขาตั้งกล้อง
หรือว่ามาเป็นขาตั้งกล้องให้หน่อย
เออมาเป็นขาตั้งกล้องให้เราไหม
<laughs>
ได้ไหมได้ไหม
มีมาบ้างมีบ้างไหมมีบ้างไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีครับ มีแต่แมว ครับ ดีแล้วที่แมวพูดไม่ได้อะ
ถ้าแบบพูดได้แบบ
<laughs> หยอกหยอกแก
แต่ไม่มีอันนี้คือจากประสบการณ์การเป็นเพื่อนเขามาเป็นสิบสิบปี
ไม่ต้องอธิบายเยอะเดี๋ยวพี่เขาสงสัย
เออโอเคไม่พูดละ
<laughs>
ไม่ต้องอธิบายเยอะอะไรนะ
เดี๋ยวเขาสงสัย
เดี๋ยวพี่เขาสงสัย
แต่เรื่องความรักเขามีอะไรเขาจะคือเขาถ้ามีอะไรเขาอาจจะไม่ได้บอกผมแต่ถ้าผมถามเขาจะบอกเขาจะพูดความจริงกับผม
<laughs> อ่ะเป็นไง
บอก
ก็บอกก็เล่าสู่กันฟัง ใช่
มึงช่วงนี้เป็นไงบ้างอย่างเงี้ยแค่นี้ใช่เขาก็จะบอกมา
เออใช่ใช่
เรามีแนะนำเขาบ้างไหมบอกไอ้
ใช่
โอ้ยระดับนี้เขาไม่ต้องแนะนำแล้วใช่ไหม
คุณ
ใช่มันได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเขาพร้อมเขาก็เกิดขึ้นมาเอง
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
เหมือนผมเนี่ยใช่ไหมพอถึงจังหวะที่มันจะมีเดี๋ยวมันมีเอง
ใช่เหมือนคุณ ใช่
ใช่ป่ะ
เพราะว่าเขาก็เป็นตัวอย่างของผมเหมือนกันแบบดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยผม
อันนี้เราเข้าใจ
แล้วพี่
ชื่นชอบ บอย
เกถามเพื่อนนี่ยังจังหวะแต่งมาหรือยัง
ผมว่าอันนี้ถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็แต่ง
นี่
จริงๆจริงๆไอ้ผมรู้ไงผมเข้าใจเขา เป็นไงได้เรื่องไงล่ะเออ
เออใช่
มีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ผมมีแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากน่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ